ผมขอขอบคุณท่านผู้ปกครองทหารใหม่ทุกท่านที่กรุณาให้เกียรติและเสียสละเวลามีค่านะครับเดินทางมาเยี่ยม หน่วยกองพันพัฒนาที่สองและบุตรหลานของท่านในวันนี้ผมในนามข้าราชการและครอบครัวกองพันพัฒนาที่สองขอต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดียิ่งสำหรับความมุ่งหมายที่เชิญท่านมาในครั้งนี้ นะครับคือต้องการให้ท่านทั้งหลายได้มีโอกาสมาพบปะและเยี่ยมทหารใหม่ซึ่งเป็นบุตรหลานของท่านเพื่อให้ท่านได้ดูได้รู้ได้เห็นด้วยสายตาของท่านเองนะครับว่าทหารใหม่มีความเป็นอยู่อย่างไร
มานะครับ หลังจากที่ท่านผู้พันได้ ทักทายกับญาติๆเสร็จแล้วนะครับ
ป่านนี้จะเป็นอย่างไร จากมาไกล แสนนาน คิดถึง คิดถึงบ้าน จากมาตั้งนานเมื่อไรจะได้กลับ แม่จ๋า แม่รู้บ้างไหม ว่าดวงใจ ดวงนี้เป็นห่วง จากลูกน้อยที่แม่ห่วงห่วง อยู่เมืองหลวงสิวิไลไกลบ้านเรา คิดถึงแม่ขึ้นมา น้ำตามันก็ไหล อยากกลับไป ซบลงที่ตรงตักแม่ ในอ้อมกอดรักจริง ที่เที่ยงแท้ ในอกแม่ สุขเกินใคร อีกไม่นาน
ให้บรรยากาศเป็นแบบนี้เป็นภาพของความทรงจำภาพของความประทับใจ
วันนี้มีโอกาสได้มาเยี่ยมหลานที่ค่ายทหารนี้นะคะ ก็รู้สึกดีใจค่ะ ไปเห็นความเป็นอยู่สถานที่ ต่างๆอ่าทั้งครูฝึกและเจ้านายก็รู้สึก พอใจค่ะ
อบอุ่น
อุ่นมากค่ะ
ไม่กังวลใจแล้วนะครับ
ไม่กังวลใจค่ะ
ครับผมขอบพระคุณมากครับ